เพลงนี้เป็นเพลงที่เตชอบ เชื่อว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับตัวเอง ไม่เคยร้องจริงจังสักที งานนี้เป็นงานแรกที่เตจะได้โชว์เพลงนี้ครับ รับรองว่ามันจะไม่เหมือนรักคนโทรมาจังเลยที่เคยดูที่เคยได้ยินมาเตวิทได้ใส่ความเป็นตัวเองแล้วก็ได้ดีไซน์บางสิ่งบางอย่างลงไปในเพลงนี้ด้วยครับ จากวันที่รอพอโซที่ใจคิดถึง จากมุมมุมหนึ่ง ของเมืองใหญ่ไกลบ้านเรา จากคนคนนี้ ที่มีเพื่อนคือความเหงา เฝ้าส่งข่าวคราวจากใจฝากไปถึงเธอ ทำงานเงินน้อยที่คอยก้มหน้าฝ่าฟัน หลายปีพ้นผ่านก็ยังทุกข์ยากเสมอ ยามเหนื่อยยามเหงา หัวใจเฝ้าร้องละเมอ ก็มีแต่เธอที่โทรมาปลอบใจ กัน รักคนโทรมาจังเลยอยากเอ่ยให้ฟังทุกวัน และเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้รักคนโทรมาจังเลยฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล รักคนโทรมาจัง เลยอยากเอ่ยให้ฟังทุกวัน และเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้รักคนโทรมาจัง เลยฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไป ดูแล
เขาเรียกว่าไม่เคยทิ้งฟอร์มเอาฟังคอมเมนต์กันเลยครับ
ก็อย่างที่พี่โน่บอกแหละไม่ผิดหวังหรอกเตวิทนะจับไมค์แต่ละทีนะ
ตั้งแต่ขึ้นเพลงเลยดีกว่าครับเสียงเป็นคนที่มีเสียงมีเสน่ห์และเสียงมีมนต์จริงๆนะตั้งแต่ขึ้นมาเลยครับ
สมศักดิ์ศรีรองอันดับหนึ่งแชมป์นะของ Masterkey อ่ะใช่
คนที่หาเสียงมีเสน่ห์นะหายากนะ
หายาก
หายากนะคือใครก็ร้องได้เพลงอ่ะแต่มีเสน่ห์ไหมเท่านั้นเองแต่เตวิทคือ
เป็นคนที่มีเสน่ห์
คนที่มีเสียงที่มีเสน่ห์
ก็เดินไปทางนั้นน่ะโอ้โหนั่นว้าว แล้วว่าโอ้โหแหมจริงๆเลยเสียดายเตวิทมันน่าจะมีขนมปังแล้วก็โยน
ไม่ใช่ปลา
เสมือนว่าเตวิทอย่าหลงเข้าไปในกลุ่มนั้นเถอะนะหนูจะไม่ได้กลับออกมาเลยค่ะ
คือเพลงนี้ เตวิทยังร้องยังไม่ลึกมันต้องจิกคำว่ารักอะเรารักเขาจริงๆไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเอาไปเป็นส่วนตัวอันนี้พี่ให้พี่ไม่ได้ตินะที่ร้องมาเมื่อสักครู่นี้
ให้ส่วนตัวไม่โทรไปบอกเขาละเป็นส่วนตัว
ก็ทำงานอยู่ จะให้ตอนนี้แหละตอนอื่นไม่ว่างมีธุระ
เรียกเสียงกรี๊ดไปได้ทั้งสตูเตวิทโปรยเสน่ห์จนสาวๆสวยซ้อนสี่ยังเคลิ้มไม่รู้ว่าน้ำเพชรจะมีใจขึ้นไปแข่งร้องเพลงกับหนุ่มเตวิทหรือเปล่าตอนนี้
ปกติส่วนตัวก็เป็นคนขี้อายอะค่ะ เพลงที่เลือกมาก็เป็นเพลงเร็วอะค่ะแต่ว่าก็มีแอบกังวลนะที่แบบเฮ้ยเราจะเต้นได้หรือเปล่าวะหรือว่าจะร้องเพราะหรือเปล่าร้องเพี้ยนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเจอน้ำเพชรครั้งแรกเฮ้ยเรียบร้อยใสๆแบ๊วๆแต่พอขึ้นไปอยู่บนเวทีนะจ๊ะเห็นนางเต้นแล้วแบบ <laughs> แรงมาก นี่หนูว่าหนูแรงแล้วนะนางแรงกว่าหนูอีก
อยากจะบอกว่าพี่น้องคนอีสานทุกคนนะคะเป็นคนอีสานเนาะขอกำลังใจทุกคนนะคะจากภาคอีสานนะคะ
มีตารอบตัวมีหู เลี้ยงอ้อยโดนใจเนื้อในหน้ามองและหน้าลองหน้าชิมจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรด กินก็จิ้มไม่กินก็จิ้ม กินก็จิ้ม ไม่กินก็จิ้ม ชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟ ระ ใครไม่จริงอะทิ้งกันง่ายได้ไม่เอา ผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยถึงรักไม่รวยไม่รัก รวยถึงรักไม่รวยไม่รัก ผู้ชายไม่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชายถึงกลายพันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนนักที่โดนและใช้พอกี้แพ้แบบไตก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลใครหัวใจซื้อตลองละมันคงเรื่อยไป อยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักไม่รวยก็รัก รวยก็รักไม่รวยก็รัก อยากเจอ ที่เป็นสับปะรด
เอาสิ แหมรู้ว่าน้องเขาเขินนะเตวิทนะ ออกท่าออกทางเยอะใหญ่เลยนะ เหมือนแกล้งน้องเขานะ โอ้โห ฟังคอมเมนต์เลยครับ
แต่น่ารักเนาะเตวิทเนาะน่ารักอ่ะโอ้โหตัวเล็กๆเตวิทเอ้ยอุ้มไปไหนเงี้ย
ตัวเล็กเหมือนกันค่ะ
จ้า หนูไม่ตัวเล็กหนูว่าตัวดีเลยแหละหนูอะ ตื่นเต้นใช่ไหมโดนอีเตวิทเขาไอ้นั่นใช่ไหม
ไม่ได้ตื่นอย่างเดียวนะคะอยากจะเต้นด้วย
เขาเป็นคนที่ยิ้มหวานมากเลยเนาะ
หน้าหนูหวานน่ารักมากเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าไม่ต้องฟังหนูร้องแล้วแค่หนูออกมายืนเต้นยืนยิ้มเนี่ยก็คุ้มแล้วอ่ะ จริงนะสวย
ความน่ารักมีเสน่ห์ก็เป็นจุดขายอย่างหนึ่งนะก็เป็นสิ่งที่ดีงามแต่ว่าการร้องมันก็ต้องสัมพันธ์กันเนาะ มันอาจจะไม่มีความมั่นใจอ่ะ เนื้อหายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ต้องโทษเตวิทไงน้องเขาประมาณ
เล็กน้อยเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็ถือว่ามาสร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราแล้วก็ความน่ารักของเขาค่ะ
ก็ต้องชมน้องอะนะว่า
ชอบไหมตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
ชอบค่ะชอบชอบค่ะชอบค่ะ
เจ้าชู้นะเราอ่ะเจ้าชู้นะ
ถูกคู่จริงๆสำหรับวันนี้เตวิทกับน้ำเพชรเรียกเสียงกรี๊ดถูกใจทั้งกรรมการและคนดูแต่การแข่งขันก็ต้องมีการตัดสินใครจะชนะช่วงหน้า